You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะ เราเริ่มกันเลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาตสรุปตัวเอ่อ Sector Report ก่อนนะคะ ที่เราเพิ่งออกไปนะคะ ก็เอ่อเรามีการอัปเกรดตัว Sector View นะคะ เป็นเอ่อ Positive จากเดิมที่ Neutral นะคะเอ่อโดยที่เอ่อเรามองว่าโควิดเนี่ย เอ่อจะดีกับกลุ่มโรงพยาบาลทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ Top Pick ของเราเนี่ยเอ่อยังเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะคะ แล้วเราก็เพิ่มเอ่อตัว บี ซี เอส เข้ามาเป็น Top Pick อีกตัวนะคะ มีการปรับประมาณการรายได้จากเรื่องของเอ่อรายได้โควิด แล้วก็มีการ roll over target เอ่อไปเป็นกลาเอ่อสิ้นปี สองสอง นะคะ ก็ target ใหม่ของตัว Top Pick เนี่ย บี ดี เอ็ม เอส ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ บี ซี เอส อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะ เอ่อสรุปเอ่อเนื้อหาในเรื่องของ เอ่อตัว report คร่าวๆนะคะ ประเด็นแรกเนี่ยเราก็ทำในเรื่องของการประมาณการเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเราคาดว่าเอ่อทั้งปีเนี่ยประเทศเราน่าจะฉีดได้ประมาณสัก แปดสิบจุดห้า ล้านโดสนะคะ ซึ่งเอ่อมันจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ของเอ่อประชากรเนี่ยที่ หนึ่ง โดสก็คือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ สอง โดสเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ เอ่อถ้าดูจาก time frame แล้วเนี่ยไอ้ไอ้ target ของรัฐบาลเนี่ยเอ่อน่าจะมีการเอ่อ delay ออกไปนะคะ ก็คือกว่าจะถึงที่ target ที่รัฐบาลตั้งไว้เนี่ยน่าจะประมาณ delay ออกไปสัก สาม เดือนนะคะ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ study นะคะที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อทิศทางของผู้ติดเชื้อกับระดับการฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งเป็นการดูเอ่อตัวอย่างเอาเอาประเทศตัวอย่างในในในยุโรปในอเมริกามาดูเป็นหลักๆนะคะ ซึ่งพอจะสรุปได้ว่า เอ่อตัว เอ่อเอ่อตัว confirm case เนี่ยมันจะ peak เนี่ยเอ่อก็คืออาจจะก่อนหรือหลังก็ได้นะคะของ สิบเปอร์เซ็นต์ population ที่มีการฉีดวัคซีน หนึ่ง โดสไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกประเทศเนี่ย peak ไปหมดแล้วนะคะก็แปลว่าถ้าถึงเราเราฉีดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ population เอ่อได้ หนึ่ง โดสเนี่ย โอกาสที่เราจะผ่าน peak มาแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบแบบนั้นนะคะ แล้วก็เราดูว่าโอเคหลังจาก peak แล้วเนี่ยมีการเอ่อฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะพบว่าที่ระดับการฉีดวัคซีนประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ population เนี่ยไอ้เคสการติดเชื้อเนี่ยมันจะลงมาเหลือแค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ peak นะคะ อันนี้ก็ถ้าเราเอามาเอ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 าทิศทางอันนี้มา apply กับประเทศไทยนะคะ เราก็ เอ่อคาดว่า peak ของประเทศไทยเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสักกรกฎาสิงหานี่แหละนะคะแล้วก็ไอ้จำนวน peak เนี่ยมันก็อาจจะเอ่ออยู่ใน range นะคะประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าพัน คนต่อวันนะคะอันนี้อันนี้เป็นถ้าเราอิงจาก study ที่เราทำนะคะส่วนประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของ new wave นะคะเอ่อเราก็มีมุมมองว่า new wave เนี่ย มันจะมีมาเรื่อยๆนะคะมันจะไม่ได้จบแค่เดี๋ยวเดลต้าจบแล้วมันจะจบเพราะว่าไวรัสมีการกลายพันธุ์เอ่อตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี wave ใหม่เพิ่มขึ้นมาแต่เปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะทำให้อัตราการตายลดลงนะคะแล้วก็การเกิด wave แต่ละครั้งเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาสั้นลงนะคะเมื่ออัตราการตายลดลงเนี่ยคนก็จะไม่กังวลแล้วเพราะว่าต่อให้เคสเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นเคสแบบเขาเรียกว่าเป็นเคสเอ่อเบาๆเนี่ย ก็ก็เอ่อสาธารณสุขก็จะสามารถรับมือได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นข้อสรุปประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับตัว sector นะคะค่ะ
โอเคครับอ่ะพี่มดครับเราลงมาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยครับในเกี่ยวกับแต่ละโรงพยาบาลครับว่าสาเหตุใดที่เราเลือก
ค่ะ
top pick เป็นตัวไหนแล้วก็มีอ่า potential upside ประมาณไหนครับแล้วก็ valuation ที่เราปรับเนี่ยนะครับเราปรับบนอ่ากำไรประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่ละตัว
อ่าในส่วนของเดี๋ยวนะคะ อ่า
ได้เลยครับ
แป๊บหนึ่ง ตัว Top Pick ของเราเนี่ยเอ่อตัว บี ซี เอ่อ B บี ดี เอ็ม เอส นะคะตอนนี้ Upside ยังอยู่ประมาณ
ครับ
สิบห้าจุดแปด อ่ะตีซะว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนบีซี
ครับ
เอส เนี่ยอยู่ประมาณ สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แล้วก็ การปรับเอ่อประมาณการเนี่ยก็ต้องบอกว่า range ค่อนข้างกว้างในในตัวในในแปดตัวที่เรา cover เนี่ยเอ่อมีการปรับเอ่อกำไรเนี่ยขึ้นไป ตั้งแต่สองเดี๋ยวนะคะ เอ่อ ตั้งแต่สี่ถึงประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็โดยโดยภาพรวมก็คือทุกคนน่ะถูกปรับขึ้นหมดนะคะซึ่งเป็นการปรับจากการเพิ่มรายได้เกี่ยวกับตัวโควิดเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมค่ะ
อืม โอเคได้ครับก็อย่างนี้วันนี้ช่วงนี้พี่พี่มดก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาแบบโรงพยาบาลแบบ safe safe ทั้งสองตัวก็คือ บี ซี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส อย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้เลยประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ